เราอยู่ในครอบครัวที่ยากลำบาก แล้วก็มี ญาติที่ป่วย ตอนนั้นก็คือเข้าถึงพาไปหรือการแนะนำเรื่องการแพทย์ ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าถึงนะคะ เราก็เลยบอกว่าถ้าโตขึ้นเราได้เป็นแพทย์น่าจะดี แต่ว่าด้วยเรื่องของเราเป็นลูกชาวนานะคะ สถานะครอบครัวตอนนั้นก็ค่อนข้างลำบาก แล้วก็แต่เราโชคดีที่ครอบครัวอบอุ่นนะคะ แล้วก็เกือบไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ ทีนี้ก็เลยจริงๆอยาก เลือกเรียนอาชีพแพทย์อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยครอบครัวไม่ไม่มี สภาพที่จะสามารถส่งได้ ก็เลยตัดสินใจเรียนทุน สอบเรียนทุนสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะก็
จากความใฝ่ฝันและศรัทธาในวิชาชีพแพทย์มาตั้งแต่เด็ก ทำให้วันนี้แพทย์หญิงกัญญาภัคศิลารักษ์ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทแรงกาย แรงใจ เสียสละร่างกาย เสียสละเวลา เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อดูแลผู้ป่วย โดยทุกวันต้องตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อมาตรวจคนไข้ในหอผู้ป่วย รวมถึงการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ โดยคุณหมอจะยึดแนวทางการปฏิบัติงานตามโอวาทขององค์พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันไทย คือคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ
ก็หลักหลักหลักคิดสำคัญนะคะก็คือ อ่า ของสมเด็จพระราชบิดานะคะ ท่านก็ได้ให้ให้ให้โอวาทไว้นะคะ ทุกครั้งหรือในในเวลาเราจะจบนะคะ ก็คือต้องต้องทำงานเสียสละ ให้เห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่หนึ่งผลประโยชน์ส่วนตนเป็นที่เป็นเป็นรองหรือที่สองนะคะ อันนี้คือหลักคิด ดังนั้นพอเรามีหลักคิดตรงนี้บวกกับเรารู้ว่าเรามาไกล เราเป็นแค่ลูกชาวนานะคะ ดังนั้นเราเลยพร้อมที่จะเสียสละหรือพัฒนาตนเองที่จะดูแลประชาชนให้เต็มที่อันที่หนึ่ง อันที่สอง การดูแลประชาชนที่จบมาใช้หลักคิดว่าไม่ดูแลเฉพาะความเป็นโรคนะคะ ต้องมาดูแลมากกว่าความเป็นหมอ ก็คือดูแลความเป็นคนนะคะ ซึ่งอันนี้คือจุดคิด ดังนั้นดูแลคนมันมีหลายปัญหาเวลาคนไข้มาหาเราทีครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช่มาแค่โรค แต่ส่วนมากเราจะจับรักษาแค่โรคแล้วจบ ดังนั้นก็คือคนไข้ก็ยังจะวงวนเวียนมาแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องมองทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านร่างกาย จิตใจสังคม จิตวิญญาณนะคะ
นอกจากการตรวจรักษาโรค ซึ่งต้องดูแลทั้งร่างกาย จิตใจของผู้ป่วยแล้ว คุณหมอยังได้ขับเคลื่อนงานด้านสังคม โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ โดยเฉพาะการปลูกพืชสมุนไพร ซึ่งจังหวัดสกลนคร มีสภาพอากาศและลักษณะภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยเป็นอย่างมาก
จ้า ถ้าเข้าไปรับบริการทางโรงพยาบาลเพิ่นก็ดูแลเราดี ถ้ามีปัญหาเพิ่นก็ปรึกษาเพิ่นได้ ถ้า ถ้ามีอันนั้นอีหลีก็เพิ่นก็มาเยี่ยมฮอดเรือน
ความภาคภูมิใจของแพทย์หญิงกัญญาภัคศิลารักษ์ในวันนี้เริ่มต้นมาจากการได้สัมผัสความยากลำบากในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ในวัยเด็ก โดยทุกวันนี้คุณหมอได้ช่วยเหลือผู้ป่วยในทุกมิติทำให้คนป่วยได้กลับบ้าน มีชีวิตตามปกติ มีสุขภาพใจที่แข็งแรง มีงาน มีรายได้ทำให้คุณหมอมีกำลังใจในการทำงานต่อไป
อสมไปเอามาแจกถึงบ้านเลย
แต่ว่าดีดีกว่าไปโรงพยาบาล
ประชาชนอุ่นใจ
ประชาชน
มีญาติทั่วไทยเป็นทีมหมอครอบครัว
มีญาติทั่ว เป็นทีม
ทีมข่าว NBT NOTREAST รายงาน